ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหัวเบิ่งหัวก็ฮู้แล้ว
เบิ่ง
หัวแลใส่กันเบิ่งนี่นี่เห็นบ่เห็นความแตกต่างบ่ระหว่างนี่นี่นี่ตัวนี้นี่เห็นบ่หัวกับไฟนี่
เอาต่ออีกวันหนึง
พอพอต่อยหลังเส้นนาทีเดียวอยู่ในหันมีแล้วนะผมเขียนไปขวดบุญเศร้า
บ่เขียนชะนีนะเอาเจียขาวเขียนชะนีนะเนาะอันน่ะมื้อนี้วันที่หยังก็
นิดหนึ่ง
มื้อนี้วันที่อันวันที่หนึ่ง
มื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนสี่สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ
วันที่หนึ่งเดือน
เวลาตามนี้แหละเวลาอันน่ะห้าโมงเท่าไหร่บ่เห็นห้าโมงสามสิบสาม สิบเจ็ดโมงสามสิบสามเนาะมื้อนี้เด้อมื้อนี้เด้อวันที่หนึ่งเด้อที่หนึ่งเดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ดเวลาสิบเจ็ดโมงสามสิบสามเด้อนี่เด้อบ่ท่าเขียนหนังสือดอกสำคัญแหละเว้ากับคำเว้ากับเขียนหั้นนะ
ได้แล้ว
ได้
ได้แล้ว
เอามาเลยเอามาเลย
ต่อย
บ่ผู้นึงต่อยไหมจับผู้นึงต่อยรถ
จับ
อย่าอย่าเอาขึ้นอย่าลงจับนี่นะ
ขึ้นต่อ
ต่อยสามเทื่อ
บ่ได้ตัวไอ้นั่นทำผิดนะลืมถ่ายคลิปเลยครับที่ว่าถ่ายเดี๋ยวบ่ได้ถ่าย
เออเบิ่งหัวมันไว้นี่เปิดหัวเปิดหัวเอา
มาลุกยาวๆคนหัวลุกยาวๆเลยครับ
ถือว่าเด้อตามนี้เด้อตามนี้เด้อตามนี้เด้อโอเคเนาะ
เดทไปของของเครื่องคำดำนะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบเอ็ดนะอันนี้แม่น
ตัวนี้บ่ได้ต่อย
ตัวนี้มันไม้กีดไฟที่เราซื้อมาแล้วเป็นแพ็คเนาะเป็นแพ็คแพ็คนึงมันจะมีอยู่สิบกับน้อยเนาะ
จบ
และอีกสองกับ
จบออกสองกับ
อีกสองกับนี่อีกสองกับนี่เพิ่นจะขีด นี่นี่เห็นบ่นี่
ขีดให้เบิ่งเลย
เออตัวนี้เพิ่นจะขีดขีดให้เราเบิ่งสองกับ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อ
ขีดกับหนึ่งบ่ขีดกับหนึ่งติ
อันนี้ให้ อันนี้มันบ่ได้ใช้มนต์ใช้คาถาวิชานี่เห็นบ่มัน
ขีดเบิด
จะขีดออกให้เห็นเลยนี่นี่นี่
ไว้นี่ตัวนี้นะ
ขีดขีดให้เห็นเลยนี่
ตัวนั้นขีด
เอ่อกับที่สองบัดนี้
กับตัวนี้บ่ขีด
นี่กับที่สองก็ไม่คือกัน เนาะ
ไว้นี่แล้วตัวนี้
นี่ ปาไว้นี่
ตัวนี้บ่ขีด
เออ
กับตัวนี้ขีดเอา
และตัวนี้บ่ได้ขีดเนาะคือเฮาเว้าเมื่อกี้นี้บ่ได้ขีดเด้อบ่ได้ขีด ให้ ติดตามไปนำกันเบิ่งไปนำกัน ว่าเฮาใช้คาถาอาคมบ่ใช้วิชาบ่อันนี้บ่มีเลย นี่เห็นบ่วันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบเอ็ด กันอยู่นี่ ความห่างจากเครื่องก็ประมาณคือคือเห็นประมาณสามสิบหรือว่าห้าสิบเซนออกจากเครื่อง
เอาไว้ที่ก็ได้
ตัวนี้คือกัน
นี่เอาไว้ที่ก็ได้
นี่ นี่
ตัวนั้นเอาเข้าใกล้ก็ได้บ่เป็นหยัง
เพิ่นยับออกเติมอีก อยู่นี่เกือบห้าสิบเซนหรือว่าเกือบ
อืม
บ่เอาพี่
เกือบเมตร
อืม
กับไฟนี่ย้ายไปย้ายมา แต่บางเครื่องนี้เพิ่นจะบ่ให้ย้ายกับไฟเลยเวลาวางอันนี้แม่นเฮาเบิ่งนำกัน
อันนี้เฮ็ด
อืม
ให้เบิ่ง
เบิ่งนำกันอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ ให้เฮาเบิ่ง อืม สิว่าแนวใด อันนี้มาขออนุญาตเบิ่งลองเบิ่งลิดเบิ่งเดทของ เพิ่นเนาะ ตอนนี้เฮา เอาก็เฮ็ดไปได้ สองนาทีนี่ กับไฟบ่มีเพจต้องบ่มีเพจจับบ่มีเพจบายและกับไฟอยู่ไหนนี้แม่น เฮาบ่ได้ขีดให้เด้อกับไฟตัวนี้เด้ออยู่อันกับสีเหลืองๆนี่อยู่หอ สิ่งเดียวเด้อตัวนี้เด้อ
ได้ก็ได้นะ
อ่านี่
ได้อันเดียวก็ได้
มา เนาะ
ได้สองก็ได้
อันนั้นมันกับที่เฮาขีดไปสองกับเมื่อกี้นี่คือเฮาเว้าลองแต่เบื้องต้น ลองเบื้องต้น ลองเบิ่ง
สามนาที
อืม ยังไง
ได้สามนาที ปาไปฮอดห้านาทีพอแล้วเนาะ
พอสามนาทีก็พอแล้ว
เอาเอาสี่นาทีซะ
พิธีบุรุษนั่นนะ
ว่าสี่นาที
ไม่ได้เฮ็ดแนวนี้เลยเป็นแนวใหม่หรือเปล่า ทำบ่แต่งขันห้าเพิ่นตัวนี้เลย บ่เป็นหยัง แต่งอันนี้เลยเอานี่ใส่เป็นเรื่องใหม่เลย
เนาะ
บ่ถูก
เอาลองมึงดู เบิ่งทีนี้เบิ่งดู ฮอดสามสี่นาทีแล้ว
สี่สี่นาทีปลายแล้วนะ
อืม
ไว้มึง
คิดเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เอา
ลองลองลองไขเบิ่งหัวก่อน
เอาเบิ่งเด้อวันนี้เด้อเบิ่งนำกันเด้อ
อืม
ล้างตัวนั้น
อันนี้มันกับที่ว่าสองกับนี่เราขีดไปเมื่อกี้นี้
เอาเบิ่งหัวเอ้ยเอาบ่ต่อยก็ได้บ่
เนาะสองกับนี่เราขีดไปเมื่อ
แล้วเอาตัวนี้ไปแล่สิกัน
ต่อยก็ได้
ตัวนี้ไปแล่สิกันนะ
ไม่ตัวนี้
อ่ะตัวนี้ขออนุญาตเด้อตัวนี้แม่นเรา ที่ว่าเราบ่ได้ขีดเนาะตัวนี้มันมันจะมีอยู่เป็นเป็นแพ็ค
บ่ได้คิด
แพ็คหนึงจะมีอยู่เป็น เป็นแปดกับนี่ตัวนี้นะ
มันได้เบิ่งได้
หัวแล่สิกันเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งหัวเบิ่งหัวก็ฮู้แล้ว
นี่เห็นบ่
หัวแลใส่กันเบิ่งนี่นี่ เห็นบ่เห็นความแตกต่างบ่ระหว่างนี่นี่นี่ตัวนี้นี่เห็นบ่หัวกับไฟนี่ตัวที่เราขีดนี่
เอาออกมาเบิ่งเบิดนะ
แล้วตัวนี้นี่มันหัวที่ว่าเราบ่ได้ขีด เนาะเจ้าเทออกมาเลยเทออกมาเบิดเลยฮะ
สิบ่เหลือนั่นนะแต่กลับนั่นนะ
เทออกมาเลยเห็นบ่ อ่า
คือกันหมด
หัวกับไฟจะแตกต่างกันเลยนี่เห็นบ่ เห็นบ่หัวจะขาวขาวโมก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 มันจะแตกต่างกันเห็นบ่ระหว่างสองกับกับตัวนี้ นี่
มาเบิ่งหมดเลยว่ะ
เปิดเบิ่งเบิดเลยแปดกับนะ เห็นบ่หัวจะออกเป็นสีต้นๆออกสีขาวๆหมดเลย
สีขาว
เอาไว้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 ใส่ไว้ไว้ เห็นบ่
ได้ละได้ละส่ำนี้
เห็น